เรียกว่าเป็นการ กระตุ้นชีพจรชีวิต รู้จักชีพจรชีวิตไหม ไอชีพจรชีวิตเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย จิตใจเราก็เหมือนกันเนี่ยร่างกายก็เหมือนกัน ร่างกายที่คนมันจะตายอยู่น่ะไอ้พวกเข้าโรงพยาบาล มันใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจอ่ะคือให้ระบบ เลือดของมันน่ะระบบหัวใจมันทำงานน่ะเนี่ยกระตุ้นทางร่างกาย แต่กระตุ้นชีพจรทางชีวิตของเราบางสิ่งบางอย่างมันจมกับปัญหาไงมันจมกับความทุกข์ มันจมกับโรคภัยไข้เจ็บจมกับความกลัวอย่างนี้ เนี่ย มันต้องอาศัยความจริง หรือว่าหลักแห่งความจริงนี่กระตุ้นจิตมัน กระตุ้นจิตให้มันตื่นรู้นั่นแหละภาษานั้นเขาเรียกว่าตื่นรู้ ตื่นรู้ต่อความจริง อย่างที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บกันเนี่ย เรากลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บกลัวต่อความกลัวตายเนี่ย มันกลัวต่อความกลัวตายมันกลัวตายเนี่ยมันกลัว เราต้องกระตุ้นขึ้นมาในหัวจิตหัวใจสอนความจริงให้ไปว่าคนอื่นเขาก็ตายคนอื่นเขาก็เป็นอย่างนี้ การกระตุ้นอย่างนี้ทำให้จิตมันมีกำลังขึ้นมา ในการเรียนรู้ความจริงและจิตมันจะมีชีวิตในการเดินทางของมันน่ะคือสติปัญญาเนี่ยมรรคทางจิตเนี่ยมันเดินถูกทางไงครับ เมื่อมันเดินถูกทางเนี่ยมันก็ มีการเดินทางในจิตน่ะ สติปัญญามันมี จิตมันก็มีกำลังขึ้นมามันก็สามารถเดินทางในชีวิตนำร่างกายนี้ไปได้มีภูมิต้านทานมีภูมิต้านทานในร่างกายนี่ เมื่อจิตมันมีกำลังก็จะเกิดภูมิต้านทาน ที่จะยับยั้งโรคภัยไข้เจ็บในตัวของเรานี่ได้นะ นี่คือลักษณะของมัน มันกระตุ้นให้มันรู้จักความจริงของชีวิตว่ามันเป็นอย่างนี้ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นอย่างนี้ คนอื่นก็เป็นกันเด็กๆหรือผู้ใหญ่มันเป็นกันหมดทั้งนั้นนะ สลายชีพสลายชีวิตเป็นตายกันคือลักษณะธรรมชาติทั้งหมดแหละ เมื่อจิตมันกล้าที่จะยอมรับความจริงตรงนี้แหละมันมีวิถีในการเดินทางของจิตจิตก็จะมีกำลัง มันก็จะมีภูมิต้านทาน เมื่อจิตมีกำลังร่างกายก็จะสามารถสร้างเซลล์สร้างอะไรขึ้นมาเถอะ สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานี่ มันเหมือนกับคุณกำลังจะตาย ต้องไปกระตุ้นหัวใจขึ้นมา ให้หัวใจมันฉุบฉีดเลือดลมทำงานจิตก็เหมือนกัน กระตุ้นด้วยความจริง การที่เราเข้าวัดมาพิจารณาเห็นอนิจจังคือความแปรเปลี่ยนหรือแม้แต่ทักษะในจิตในการชี้บอก ในการกระตุ้นจิตให้ไปมองคนอื่นที่ที่คนอื่นเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บเขาตาย มันก็มีกันหมดทุกคนนั่นแหละการพลัดพรากสูญเสียมันเป็นอย่างนี้ ธาตุขันธ์มันเป็นอย่างนี้มันเจ็บมันตายอย่างนี้ การที่เรากระตุ้นให้จิตมันเรียนรู้ความจริงยอมรับความจริงอย่างนี้มันจะเกิดการละการปล่อยการวาง จากความไปยึดถือธาตุสังขารขันธ์คือความไปยึดถือเอาโรคภัยไข้เจ็บนี้มาเป็นกูของกูอย่างนี้ มันจะมีการละปล่อยวางความกลัวความขี้ขลาด จิตมันก็มีความว่างขึ้นมาในจิตมันเกิดกำลังขึ้นมาเพราะมันเห็นความจริง อย่างน้อยก็ยังมีช่องว่างให้กับการได้คิดความจริง การกระตุ้นอย่างนี้กระตุ้นเพื่อให้เราตื่นขึ้นมา รู้ความจริงตื่นรู้ขึ้นมาว่ามันเป็นอย่างนี้ คนอื่นก็เจ็บคนอื่นก็ตายคนอื่นก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่โรคใดก็โรคหนึ่งละ เด็กหรือผู้ใหญ่มันเป็นมันเป็นอย่างนี้กันหมดทุกคนนั่นแหละ การปลุกอย่างนี้ปลุกให้มันตื่นรู้ขึ้นมาให้มันรู้ชีพจรในจิตเนี่ย การเดินทางของจิตนี่มันได้ไปปลุกชีพจรในร่างกายให้มันตื่นรู้ขึ้นมาบ้าง หัวจิตหัวใจมันจะได้ตื่นขึ้นมา มันไม่ใช่เงียบซบเซาคลุมเครือกับความกลัวคลุมเครืออย่างนั้นกับความกลัว คลุมเครือกับความเจ็บความป่วยอย่างนั้น จิตมันจมจมอย่างนั้นน่ะ โรคภัยซ้ำเข้าไปหนักเข้าไปอีกจิตไม่มีภูมิต้านทานโรคภัยร่างกายนี่ มันก็ไม่สามารถมีภูมิต้านทานได้เพราะจิตมันอ่อนแอ เมื่อจิตอ่อนแอร่างกายก็อ่อนแอโรคกำเริบขึ้นมาหนักกว่าเดิมอีก หนัก โรคที่มันเคยเป็นอยู่แค่สิบยี่สิบ จิตมันอ่อนแอมันทะลุขึ้นไปห้าหกสิบเลยแหละจิตมันอ่อนแอไม่มีกำลังอ่ะ เมื่อจิตมีกำลังอ่ะ มันก็จะทำให้ร่างกายนี่มีกำลังมีภูมิคุ้มกันเพราะจิตมันมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันของจิตคือความจริง ก็ลองไปพิจารณาดูสิ พิจารณาหลักของความจริงนี่แหละ การเข้าวัดเนี่ยหรือไปมองเห็นคนอื่นนี่ การที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บ หรือลูกหลานเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือพ่อแม่เรามีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย โรคอะไรก็ช่างเถิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่ เป็นพยาธิเป็นโรคของธรรมชาติเนี่ย แล้วมองดูว่าคนอื่นก็เป็น คนนั้นคนนี้เป็นไปโรงพยาบาลก็ไปดูสิมีแต่คนเจ็บทั้งนั้นแหละที่อยู่ในโรงพยาบาลเป็น เด็กก็เป็นผู้ใหญ่ก็เป็นอายุมากอายุน้อยเป็นหมดไม่เป็นโรคใดก็โรคหนึ่ง เมื่อเราไปโรงพยาบาลให้ไปดูอย่างนี้ไปดูความจริงอย่างนี้ไปพิจารณาความจริงอย่างนี้ จิตมันก็จะยอมรับความจริงว่าเออคนอื่นเขาก็เป็นกัน มึงจะจมจมจะเศร้าจะเหงากับกับความกลัวกับความขี้ขลาดอะไรอย่างนี้ ความเป็นความตายเป็นเรื่องของสัจธรรมของธรรมชาติอย่างนี้ กระตุ้นให้จิตมันตื่นรู้ขึ้นมา มันจะได้มีภูมิคุ้มกัน ที่จะชำแรกความขี้ขลาดความตาขาวของจิตนี่ เมื่อจิตมันมีกำลังขึ้นมาโอ้ มันก็สามารถ ทำให้ร่างกายนี่สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ มันก็จะบรรเทาลงไปเพราะจิตมันมีกำลัง ส่วนมากจิตมันไม่มีกำลังอ่ะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เลยมารุมมาตุ้มเลยละทีนี้น่ะ กลัวตายมากก็ตายหนักกว่าเดิมอีก กลัวเจ็บก็เจ็บหนักกว่าเดิมอีก อย่างนั้นคือมันไม่มีภูมิคุ้มกันในจิตไงมันไม่สามารถใช้สติปัญญาซักฟอกให้จิตมันยอมรับความจริง ไม่มีปัญญาอบรมจิต เมื่อจิตไม่ยอมรับความจริงจิตมันก็จอมจมจิตมันก็เศร้าหมองด้วยความกลัว <coughs> จิตมันเศร้าหมองกันไปอย่างนั้นน่ะ เมื่อจิตมันเศร้าหมองจิตมันจมจมจิตก็ไม่มีกำลัง เมื่อจิตไม่มีกำลังร่างกายก็ไม่มีกำลังไม่มีภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายไม่มีภูมิคุ้มกันโรคมันก็กระจายตัวเร็ว กระจายตัวเร็ว ทำไมจิตถึงมีภูมิคุ้มกันได้ก็เพราะจิตมันปล่อยวางจากความยึดถือ ร่างกายเนี่ย มันก็จะทำงานสะดวกไม่มีแรงบีบรัดไม่มีความบีบรัดในจิตใจ เพราะจิตมันยอมรับความจริงแล้วสติปัญญาอบรมจิตได้แล้วจิตก็คลาย เมื่อจิตคลายร่างกายก็คลาย ธาตุสังขารก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมารักษาตัวมันเองนี่เป็นธรรมชาติเลย สมัยก่อนนี่เราเป็นเด็กสมัยก่อนสมัยไหนก็ช่างเถิด แผลที่เรามีอยู่เนี่ย ก็รักษาร่างกายทั้งหมดเลยมันรักษาตัวมันเองเกิดการสมานแผลในตัวของตัวมันเองนี่ นั่นมันเป็นอย่างนั้น อันสิ่งที่เรากินเข้าไปของที่ไม่ดีทำให้ร่างกายมันไม่ดีมันก็อ้วกออกมา นี่เป็นเรื่องของธรรมชาติทั้งนั้นแหละร่างกายเนี่ย กินของที่อาหารที่เป็นพิษ ที่มันเป็นพิษเกิดการท้องหลอกท้องร่วงขึ้นมาเนี่ย เป็นลักษณะของร่างกายทั้งหมดมันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้น เนี่ยมันรู้จักการถ่ายเทรู้จักสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาในร่างกายของมันเนี่ย นี่ร่างกาย เหมือนกันจิตนี่แหละ ถ้าเราพิจารณาความจริงให้กับมันแล้วนะซักฟอกความจริงให้กับมันว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่มีอะไรหรอก ธาตุสังขารมันเป็นอย่างนี้ความเจ็บความไข้ความป่วยความตายมันเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆเลย ถ้าจิตอบรมมันสั่งสอนมันอย่างนี้นะ มันก็เกิดการสำรอกออกมาเนี่ยแหละสำรอกความยึดความถือนั่นแหละ สำรอกความยึดความถือ ในโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเมื่อสำรอกความยึดความถือนี่จิตก็จะมีภูมิต้านทานทำงานสะดวกกระแสไฟฟ้าในร่างกายเนี่ยกระแสพลังงานในจิตเนี่ย มันก็เกิดการขับเคลื่อนให้มันมีชีวิตที่ถูกต้อง ปัญญาถูกต้องจิตถูกต้องการทำงานของร่างกายนี่ก็จะมีความถูกต้องไง เมื่อมีความถูกต้องก็ถูกหมดแล้ว ร่างกายก็ทำงานถูกต้อง ทำหน้าที่อย่างถูกต้อง เนี่ย จิตก็ทำหน้าที่ถูกต้องปัญญาอบรมถูกต้องสมาธิถูกต้อง มันถูกต้องหมดแล้วปัญญาถูกต้องแล้วน่ะ ร่างกายก็ละปล่อยวางไป มีหน้าที่อบรมจิตให้ละปล่อยวาง เมื่อจิตละปล่อยวางแล้วร่างกายก็จะทำงานอย่างถูกต้อง สร้างภูมิคุ้มกันมาอย่างถูกต้อง อ้าวก็มีเหตุปัจจัยให้มันหายโรคก็หายไป เนี่ย หายหรือก็บรรเทา แม้มันไม่หายจะตายมันก็ถูกต้องแล้วจิตน่ะมันเห็นความจริงแล้ว มันเห็นความจริงแล้ว มันจะไปจอมจมเศร้ามองกลัวตายนั่งเศร้ามองกลัวตายนั่งเศร้ามองอยากให้โรคภัยไข้เจ็บหายไม่มีอะ ถ้ามันกระตุ้นให้จิตมันมีกำลัง การที่จิตมีกำลังคือกระตุ้นด้วยความจริง กระตุ้นด้วยความจริงจิตน่ะ มีอย่างเดียวกระตุ้นความจริงให้การพิจารณาคนเจ็บการพิจารณาคนตาย นั่นคือความจริงทั้งหมดอะแต่มันเป็นของแสลงกับพวกไม่มีปัญญานั่นไง เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ไม่พิจารณามันดอก ความตายนี่ยิ่งแสลงเลย กลัวตาย ไอ้ของแสลงเนี่ยมันทางโลกเท่านั้นแหละกิเลสตัณหามันไม่รับแต่ทางธรรมน่ะถูกให้พิจารณามันเข้าไปเถิดนี่ธรรมโอสถโอสถพระพุทธเจ้าสอนนี่ยาที่ดีที่สุดคือความจริงอันประเสริฐความจริงอันประเสริฐคือความเป็นและความตายอย่างนี้มันประเสริฐที่สุดความแปรเปลี่ยนนี่ประเสริฐที่สุดกระตุ้นมันเข้าไปอัดมันเข้าไปยาเนี่ย กระตุ้นมันเข้าไป ให้มันเกิดการละปล่อยวาง เดี๋ยวธาตุสังขารขันธ์ก็จะทำหน้าที่ของมันเองแหละ มันก็จะทำหน้าที่ของมันเอง กระตุ้นความจริงให้มัน อยู่นิ่งๆคนเดียวพี่นาสิ มันกลัวกลัวตาย ความตายมาจากไหนมาจากกู กูมีกูกูเลยตาย แต่พระพุทธเจ้าท่านว่าสามารถพ้นความตายไปได้อะไรล่ะคือความรอดชีวิตจากความตาย เมื่อมันไม่มีชีวิต คือมันไม่มีคนในชีวิตในชีวิตนั้นก็ไม่มีคน เมื่อชีวิตนั้นไม่มีคน แล้วใครจะตาย ไม่มีใครตายหรอก มันเป็นสักแต่ว่าชีวิตที่เรียกมันว่าชีวิต ชีวิตนี้ไม่มีสัตวะบุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย จิตมันเมื่อเห็นความจริงจุดนี้ มันก็จะละ จากความยึดถือ ในโรคภัยไข้เจ็บยึดถือในธาตุสังขารขันธ์นี้ มันก็พ้นแค่นั้นแล้ว พ้นจากความเกิดเพราะไม่มีกูเกิดอยู่แล้วก็จะพ้นจากความตายเพราะไม่มีกูตาย พ้นจากความเจ็บเพราะไม่มีกูเจ็บ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ พยาธิโรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพ้นก็เพราะไม่มีคน เมื่อไม่มีคนก็เลยพ้นน่ะ บางสิ่งบางอย่างต้องกระตุ้นความจริงให้กับชีวิตนี้ให้กับจิตนี้ ให้มันเรียนรู้ความจริง ไม่เคยกระตุ้นมัน มีแต่ความจอมจม เจ็บก็โอบมันกอดมันยึดมันถือมัน ทนุถนอมมันน่ะ จิตมันก็อ่อนแอสิ มันเหมือนเด็กนี่แหละ เจ็บนิดเดียวเนี่ย ไม่สบายนิดเดียวเนี่ย ก็ไปโอไปอ๋อมันอย่างนั้นน่ะมันหนักกว่าเดิมอีก อ่อนแอทั้งจิตใจทั้งร่างกายเลยอ่ะ ไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรไม่มีความเข้มแข็งอะไรเลยเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บก็ไปอ๋อมัน ทนุถนอมอบอุ้มมัน จิตนี่แหละ ไม่อบรมไม่ซักฟอก ไม่เคี่ยวเข็น ไม่กระนาบ มันจะแกร่งขึ้นมาได้อย่างไร อบรมมันด้วยความจริงสิ ก็ความจริงมันเห็นกันอยู่นี่ไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอะไรขึ้นมานี่ ไปโรงพยาบาลเห็นไหมคนเจ็บ เคยไปเผาศพคนไหมเคยเห็นคนตายไหม เห็น ก็เอาสิ่งนี้แหละมันเป็นความจริงมาสอนใจตัวเองมาอบรมใจตัวเองเพื่อกระตุ้นจิตตัวเอง ให้เกิดความกล้ากระตุ้นจิตตัวเองให้เกิดการละการปล่อยการวางให้เกิดการยอมรับความจริงในจิต นี่แหละไปทำมาโอสถแหละ รักษาตัวเอง ยาในส่วนของหมอของแพทย์ในส่วนของวิทยาศาสตร์ก็รักษากันไปสิยาน่ะ แต่ในส่วนของจิตนี้เราต้องรักษาตัวเราเอง โดยอาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่อบรมสั่งสอน อาศัยพระพุทธเจ้าอบรมสั่งสอนจิตวิญญาณนี่ อาศัยธรรมนี่อบรม เมื่ออบรมก็มาฝึกมาสวนพิจารณาตัวเราเองนี่ มันจะได้เรียนได้รู้ความจริง เพื่อการดำเนินชีวิตไปได้จะเป็นก็ช่างเถิดจะตายก็ตามเถิด ก็จะเข้าใจไม่ทุกข์ไม่เดือดไม่ร้อนกับมัน หายก็เอาไม่หายก็ช่างมันเถิดไม่เป็นไรอย่าไปทุกข์ไปเดือดไปร้อนกับมันมีหน้าที่คือพิจารณาความจริง อบรมจิต ให้มันเรียนรู้ อย่าไปขี้ขลาดอย่าไปกลัว คนอื่นก็เป็นก็เป็นก็เป็น แล้วก็รู้อยู่เนี่ย ตายก็ตายใครก็ตายละ รู้อยู่มันจะได้ว่าง ว่างจากความกลัว ว่างจากความยึดถือ มันจะได้มีโอกาสมีช่องว่างในการพิจารณาตัวเอง นี่ จะได้เรียนรู้อย่างนี้ อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์แห่งความจริงในจิตนะชีวิตหนึ่งเนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ย เกิดมาในเจอพุทธศาสนา มีครูอาจารย์สอนความจริงให้เอาความจริงนี่มาน้อมมาพิจารณามีพระพุทธเจ้าสอนให้ ไอ้พวกเราไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอก เอาแต่ขี้ปากน้ำลายพระพุทธเจ้าเนี่ยมาพูดกันอยู่นี่แทะกระดูกพระพุทธเจ้ากินกันทั้งนั้นแหละ แต่เม็ดแต่แทะยังแทะผิดนะ พระพุทธเจ้าสอนให้กล้าที่จะยอมรับความจริงพุทธบริษัทสี่เนี่ยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย สอนให้ยอมรับความจริงเกิดมาเจอพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนอะไรสอนความจริงของธรรมชาติเท่านั้นแหละ เมื่อเราเกิดมาแล้วก็เอาความจริงนี่มาสอนตนเอง สอนตนเองมันเจ็บมันไข้มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดา คนจะรู้ธรรมก็รู้ตอนเมื่อมีชีวิตอยู่เนี่ย เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยรู้ ตายไปแล้วกุศลธรรมากุศลธรรมามันจะรู้เรื่องบ้าอะไรคนตายไปแล้ว ไอ้เมื่อมีชีวิตเข้าวัดอยู่ยังไม่รู้เรื่องตายไปเราจะรู้เรื่องเกินไป มันจะเกินไปแล้วมั้งอ่ะ เมื่อมีชีวิตมีสติมีปัญญาอยู่นี่ มีอายตนะรับรู้อยู่นี่ บอกสอนเปล่าเปล่าเปล่าอยู่เนี่ย ยังจะไม่รู้เรื่องตายไปคิดว่ามันจะรู้เรื่องเป็นไปไม่ได้ ไอ้ที่ไปสวดสวดนั่นน่ะสวดให้คนเป็นฟัง ไม่ใช่ไปเคาะแล้วป๊อกป๊อกป๊อก สวดให้คนตายฟังมันจะรู้เรื่องที่ไหนพี่บ้าพี่บอกันเน่ะ คนเป็นนี่สิ เมื่อเรามีชีวิตอยู่เนี่ยตายแล้วจะสวดหรือไม่สวดก็แล้วแต่พระแล้วไม่สวดก็แล้วแต่แล้วไม่ได้เกี่ยวกัน แต่เมื่อมีชีวิตนี่ต้องสวดอย่างนี้ให้ฟังนี่ นี่แหละสวดให้ฟังอนิจจาวตสังขารานี่ นี่จะสวดให้ฟังว่าสังขารแปรเปลี่ยนนี่ไม่เที่ยง อารมณ์ความรู้สึกไม่เที่ยงธาตุสังขารนี่ไม่เที่ยงอย่าไปยึดไปถือ การสงบระงับสังขารคือสงบอย่างนี้คืออย่าไปยึดเอาธาตุสังขารไม่ใช่ตายหรอกนี่ว่าสงบไปใช่ละ สงบคือสงบจากความยึดมั่นถือมั่นในความเจ็บความปวดสงบจากความยึดมั่นถือมั่น ในความไปยึดเอาโรคภัยไข้เจ็บสงบจากความยึดมั่นถือมั่น ในการไปยึดเอาธาตุเอาขันธ์นี่มาเป็นกูของกูนี่สงบ ถ้าสงบจากความมีกูก็คือสงบ โรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องธรรมดาปล่อยไป สงบจากกูก็สงบจากความตายไม่มีความตายแล้วล่ะ นี่สงบ อย่างนี้อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยาธรรมินุปจิตวานิโรชันติเตสังโวปสมุสุโข เข้าใจเลยทีเนี้ย ไม่ต้องไปซักอริยาตอนตายหรอกก็ซักกันตอนนี้แหละ ซักฟอกในจิตในใจตอนนี้แหละซักกันตอนนี้ อะไรเรียกว่าสงบจากธาตุสังขารนี่ มีความสุข บรมสุขไม่มีคนเลย เนี่ย ไม่ต้องไปเอากันตอนตายเอาตอนเป็นนี่แหละ ไอ้ญาติโยมก็ฟังกันตอนเป็นนี่แหละ ลูกหลานฟังกันตอนนี้แหละ เราก็เคยไปงานศพงานสวดงานเยอะแยะเกินกลก็เอาสิ่งนี้มาพิจารณาสิ ว่ามันคืออะไร ต้องรู้กับกระตุ้นความจริงให้กับจิต ตอนนั้นจะไปเคาะลงปอกปอกปอกให้พ่อให้แม่มาฟังมันโง่ เจ็บไข้ได้ป่วยมาเข้าวัดเนี่ย เพื่อจะได้เรียนรู้ความจริงกระตุ้นจิตเนี่ยให้มันเรียนรู้ความจริง กล้าที่จะยอมรับความจริง มันจะได้ไม่โง่ ต่อความเป็นโง่ต่อความตายไม่โง่ต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ถ้างั้นก็โง่อยู่งั้นน่ะ ตายหามเข้ามาวัดแล้วเผามันจะรู้เรื่องไหมน่ะ เมื่อมีชีวิตอยู่ยังไม่รู้เรื่องเลย มันต้องมีรู้เรื่องก่อนนี่รู้ก่อนตาย คือว่ารู้ให้มันรู้เรื่องรู้เรื่องนี่รู้เรื่องก่อนตายไม่ใช่ตายแล้วจะรู้เรื่องเป็นไปไม่ได้อะ มองมุมไหนก็ไม่มันไร้สาระ สวดมนต์ให้ผีฟังสวดมนต์ให้คนมันฟังอยู่ ที่คนมางานศพนี่ให้มันเรียนรู้ความจริงว่าเกิดแล้วตายอย่างนี้ ไอ้พวกเราก็เคยไปงานศพทั้งหมดน่ะไม่คิดดู รู้เรื่องไหม ขนาดอธิบายกันขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่อง นอนอยู่ในศพจะรู้เรื่องอะไรเออ กุศลาอะไรคือกุศลา ไอ้พระก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ โยมจะรู้เรื่องที่ไหน ไม่บอกไม่อบไม่รมสั่งสอนกัน เขาอบรมสั่งสอนกันเมื่อมันมีชีวิตอยู่อย่างนี้กระตุ้นตักเตือนกันเมื่อมีชีวิตอยู่อย่างนี้เรียนรู้อย่างนี้ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ธรรมดา แม้แต่เรื่องของทางเรื่องของจิตใจก็ธรรมดาอย่างนั้น ความไม่ได้ดังใจความพลาดพลาดความสูญเสียก็เรื่องธรรมดาอย่างนี้ มันก็จะเรียนรู้หมดเลยทั้งรูปธรรมนามจิตนี่ มันเป็นอย่างนี้จริงๆมีเหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ไง จะไปทุกข์ไปเดือดไปร้อนอะไรกับมัน ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องชอบธรรม อะไรคือความถูกต้องชอบธรรม ก็ความจริงที่มันเป็นอย่างนี้ กล้าที่จะจิตใจที่จะยอมรับความจริงเมื่อจิตมันยอมรับความจริงก็สบาย สบายอะไรเกิดขึ้นมาเจ็บไข้ก็ทำมา มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้ ก็ซื้อยากินรักษากันไปตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่าไปกลัวมันขนาดจนขาดสติปัญญาขายนั่นขายนี่ขายที่ขายทางวิ่งตลอดไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นั่นมันโง่ โง่ต่อโรคภัยไข้เจ็บไม่เคยเห็นหรือว่าคนอื่นเขาก็เป็น โง่ต่อความขี้ขลาดโง่ต่อความกลัวโง่ต่อความตาย คนอื่นเขาก็ตายจะเลิศเลออะไรกับตนโง่ ยังไม่รู้จัก วิ่งตลอดตลอดไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ตาย น่ะ นั่นเนี่ยชีวิตจิตของมันน่ะไม่มี ไม่มีปัญญาอบรมให้เกิดชีวิตที่มันถูกต้องชอบธรรม มีแต่ความโง่ ใจจิตใจนี่อบรมความจริงให้อย่างนี้โอ้โห ไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่ถึงการมรณะไม่ตายหรอก ไม่ตายถ้ามันจะตายก็คือตายไง ก็แค่นั้นอ่ะตัดได้ไหมอ่ะสบายสบายเลย รักษาก็รักษากันไม่ใช่ว่าไม่ให้รักษานี่ โง่ขนาดนั้นอ่ะก็พอตายคือกันนั่นแหละ มีชีวิตอยู่อยู่อย่างมืดมืดบอดบอดอยู่ได้อย่างไรมีชีวิตอยู่แบบปลาอยู่ในน้ำร้อนต้ม ทั้งชีวิตอยู่ได้อย่างไรคนเราอ่ะสัตว์นี่ ไอสัตว์โลกนี่มันถึงเรียกว่าสัตว์โลกนี่อย่างมนุษย์เนี่ยเรียกว่าสัตว์โลกแต่เป็นสัตว์โลกที่มีสติปัญญา เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดรู้ว่าอะไรร้อนอะไรไม่ร้อนการสั่งการสอนอย่างนี้มันเป็นความจริง มันไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่จะไม่รู้เรื่อง สัตว์เดรัจฉานยังรู้ว่าอะไรร้อนอะไรเจ็บอะไรปวดตรงนี้เคยมีพิษมีภัย ตรงนี้เคยกระทำแล้วผิดโดนตีมันยังไม่กระทำ ไอ้ไฟนี้มันร้อนมันยังไม่เข้าไปสัตว์ตรงนี้มันเคยโดนเข้าไปแล้วโดนต่อยโดนตบ มันยังไม่เข้าไปเลยไอ้เรานี่เคยยึดเคยถือกับความทุกข์กับเจ็บความเจ็บความปวดความไข้แล้วมันทุกข์อย่างนี้ยังไม่เข็ดยังไม่หลาบอีกเนี่ย เราเป็นสัตว์โลกที่เรียกว่ามนุษย์เป็นผู้มีปัญญา พอที่จะยกอะไรมาพิจารณาอย่างมีเหตุมีผลได้ว่ามันเป็นมันเจ็บมันป่วยมันตายเป็นเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้คนอื่นก็เป็นอย่างนี้ ทำไมต้องหมดเงินหมดทองหมดเลือกสวนได้นาไปเท่าไหร่ วิ่งตะลอนตะลอนไปอย่างนั้น เสียเวลาทั้งลูกทั้งหลานเสียเวลาทั้งตัวเราเองทรัพย์สินเงินทองก็หมดไปเฉยๆ เรากลัวตายเกินไปไหม อย่างบางคณะบางเจ้าบางสำนัก ซื้อโลงมาใส่ซักอนิจจาเป็นอนิจจาตายเนี่ยมันโง่อย่างนี้พระพุทธเจ้าเขาสอนที่ไหน ไปมองดูว่ามีที่ไหน เสียเงินเสียทองกับการสะเดาะเคราะห์แต่งแก้อย่างนี้มันมีที่ไหนศาสนามีที่ไหน ลองเอามาเรียนรู้อย่างนี้สิ เราจะโง่จนตายเลยอย่างนั้นหรือกับชีวิตเกิดมาเนี่ย รู้จักกระตุ้นมันหน่อยสิอย่าให้มันขี้ขลาดอย่ามันจอมจมอย่าให้มันหลับในอยู่ในจิตนั่นน่ะ อย่ามันจอมจมกับภาวะเนี่ย จอมจมกับภพแห่งความโง่ จอมจมกับภพแห่งอสุรกายความกลัวความขี้ขลาดอย่างนั้น ยกจิตขึ้นมาพิจารณากระตุ้นให้มันตื่นรู้ ขึ้นมาให้กล้าที่จะยอมรับความจริง มันอะไรของมันขนาดนั้นน่ะ จิตมันไม่มีปัญญาก็ไม่มีปัญญา แม้แต่เราดีๆนี่ก็ต้องอบรมเราอย่างนี้ ไม่ใช่อบรมแต่ตอนไข้ดอก ต้องอบรมอย่างนี้ เมื่อตอนเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็อบรมอย่างนี้ ไม่ใช่เฉพาะส่วนของร่างกาย ส่วนหน้าของจิตใจก็เหมือนกันนี่นะ มันก็เป็นโรคเหมือนกันนี่แหละ เราก็ต้องเรียนรู้อย่างนี้อบรมอย่างนี้เพื่อให้จิตยอมรับความจริงไง พลัดพรากสูญเสียธรรมดาไม่ได้ดังใจกว่าธรรมดาน่ะ แม้แต่ตัวเรายังไม่ได้ดังใจตัวเรา จะให้คนอื่นได้ดังใจได้ยังไงวะ มันก็ต้องเรียนรู้อบรมตัวเองอย่างนี้เหมือนกัน มันจะได้รู้ละรู้ปล่อยรู้วาง นี่พระพุทธเจ้าสอนความจริงอย่างนี้ ให้มันรู้ก่อนตาย ตายไปไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เมื่อมีชีวิตอยู่ยังไม่รู้เรื่อง พูดกันยังไม่รู้เรื่องเลย จะภาษาไหนพูดกันล่ะ มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็เรียนรู้อย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ เพื่อให้จิตใจมันเข้าใจความจริง เมื่อเข้าใจความจริงแล้วจะได้ละปล่อยวาง จะได้มีอิสระเสรีจากความกลัว อิสระเสรีจากโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ อิสระจากกันและกันแล้ว ไม่ห่วงไม่มีตกไม่กังวลกับมันแล้ว มันจะเป็นก็เป็นจะหายก็หายจะตายก็ตาย ก็แค่นั้น มันก็สามารถเรียนรู้ได้ จิตมันก็ละปล่อยวางปลง นี่แหละเขาเจอพุทธศาสนาแล้ว เจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว นี่ อบรมจิตใจตัวเองยอมรับความจริงก็สบายแค่นั้นแหละ หายก็หายไม่หายก็แล้ว เงินทองก็ไม่เปลือง เนี่ย เสียเวลาก็พอแล้ว มาเสียเงินเสียทองอีก ทำให้ลูกหลานห่วงกังวลอีก นี่ ให้ทุกคนมันจะได้เลิกกันจากกันอย่างเข้าใจ มีสติปัญญา เมื่อหายหรือไม่หายก็ช่าง จะได้อบรมกันได้ อบรมจิตใจใครก็ช่างเถิด จะเป็นอย่างนี้ จะรู้จักกระตุ้นภาวะทางจิตของตัวเองให้รู้จักความจริงทางธรรมชาติ ตื่นรู้ขึ้นมา เจ็บเป็นอย่างนั้น ป่วยเป็นอย่างนั้น ตายเป็นอย่างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าสังขารแปรเปลี่ยนอย่างนี้ เป็นเรื่องธรรมดา มันก็จะเข้าใจเลยไง นี่มันก็จะตื่นรู้ <coughs> พอแล้วล่ะ